ครับสวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ เป็น Executive Chef อยู่ที่ร้าน Chocolate Ville นะครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวเมนูที่เป็น signature ของเรานะครับ ชื่อว่าซี่โครงหมูสูตรดั้งเดิมนะครับ เป็นซี่โครงหมูอบ เราจะใช้ตัวนี้ในการอบซี่โครงครับ เรามาดูกันเลยครับ ตัวซี่โครงหมูนี้ผมจะอุ่นอยู่ในซอสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยมาเอาเข้าลงถาดอบ เรื่องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบครับ เป็นเครื่องอบแล้วก็ย่างในตัวครับผม เครื่องตัวรุ่น CTX เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวที่เหมือนกับย่าง เหมือนกับเราย่างบนเตาถ่านนะครับ ความร้อนจะมาจากด้านบนและด้านล่างพร้อม ๆ กันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งอุณหภูมิไว้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็ตั้งประมาณ 400 กว่าองศาสำหรับบนล่างภายใน 6-7 นาทีที่เราเอาเข้าอบเนี่ยเขาจะได้ ความเกรียมแล้วก็ความร้อนเหมือนกับเราย่างบนเตาถ่านเลยครับออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ 6-7 นาที ที่เราบอกไว้ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูซี่โครงหมูสูตรดั้งเดิมของร้าน Chocolate Ville ครับและสำหรับคุณลูกค้าที่มาทานอาหารหรือมาเยี่ยมเยียนที่ร้าน Chocolate Ville นะครับแนะนำเมนูนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น signature ของร้าน Chocolate Ville อยู่มาเป็น 10 ปีก็ยังขายดีอยู่เสมอครับ